โอ้ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Minecraft
มามี่โคโค่
เอาสักอย่างก็ไม่รู้ไม่รู้ตั้งชื่ออะไรดี The Luck Night Plus อ่าผมขอตั้งชื่อไปนะคิดชื่อ
มา มี่โคโค่
Minecraft Plus Select
ไปตั้งชื่อมามี่โคโค่
ฮะ พลัแหลกแล้วกัน นี่คือ Minecraft The Minecraft Plus แหลก ซึ่งผมเปิดก็ไม่รู้ คือตอนนี้ผมเกิดความตายนะครับ ผมขอแล้วกัน คือผมจะเป็น ซีรีส์นี้ก็คือจะเป็นซีรีส์แยก จะเป็น ทำซีรีส์เป็นซีรีส์แยกแค่นั้นเอง แต่เพราะอาจจะมีตัวเชดดีมาร์คด้วยก็ได้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ คือตัวเช็ดอะไรแต่ผม ขอคิดนะครับ ผม ผมเจอตัวเชียดอะไร เชียดอะไรไม่รู้แต่ผมเปลี่ยนเสียงก่อนแล้วกันเสียงดังเกิน นี้ผมขอคนหินก่อนแล้วกันอุปกรณ์เริ่มต้น ของของครับตอนเริ่มต้นก่อน แต่ผมแล้วผมจะโอเค โอเค นะครับ ขวาเหล็ก ผมจะลองตี มันบอกอะไรบ้างว่าหลบหนัก หนักไม่ครบ นี่มันมีแค่เหล็ก ตรงนี้
เมาขนาดนะ
ขอสักสามก้อน
เราได้
อยู่ได้ว่าหลายก้อนอยู่ โอเคผม สามารถทำเอ่อขุดเหล็กได้แล้วผมต้องเอาไปเผาก่อน ไอ้ตัวชิ้นนั่นคืออะไรนะ ตัวเชี่ยที่มันอยู่ด้านบนหัวผม แต่ตอนนี้ผมขอขุดถ่านก่อนกัน ไม่รู้ผมจะลงอะไรไม่ดีมันแพ็คนี้แต่ผมยังไงแม่งในอนาคตผมลงเซิร์ฟแน่นอน ยังไงคือส่วนแพ็คอันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือเดี๋ยวแม่งจะไป ต่อซีซั่นสองนะแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว ผมต่อซีซั่นสองนะ คือผมก็ไม่ได้ทำตั้งแต่เนื้อเรื่อง แต่แค่อยากให้มันมีซีซั่นสอง อันนั้นน่าจะเป็นตัวที่ผมต้องไปลองดูก่อน ผมจะถืออันนี้ ผมจะต้องอันนี้ View setting dynamic light ผมปรับเป็นแฟลช มันจะทำให้แสง แต่พอเวลาลงเหมืองนี้ก็จำเป็นแล้วนะ ง่ายคือผมจะรีบลงเหมืองนะ
ซอมบี้อ่ะ ซอมบี้โอ้ ซอมบี้อ๋อ
คือผมไปเจอ ชื่อตรงนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่มันคือตัวอะไร แต่ง่ายผมคาดเอาเป็นปรสิต
กินให้ดี มดมันซิขึ้นเด้อ ลุกขึ้นนั่งกินดิลูก เออนั่งกินนั่งดูด้วย
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุด
นี่ ตัวอะไรต่ออะไร
มาอยู่แล้วตอนนี้มันขึ้นข้อความมาสักอย่างแจ้งมา ซึ่งผมไอดอนเคียร์ ผมเจอตัวเชียดอะไรวะเนี่ย ผมเจอตัวเชียดอะไร You can from darkness what ไม่คืออะไรนะ
ไม่เอา เดี๋ยวสิเดี๋ยวดูก่อน
ผมว่านะมันต้องเป็นตัวเชี่ยอะไรที่แปลกๆอีกแล้วนะ ผมว่าเลย ผมเจออะไรแปลกๆในถ้ำด้วยละกันนะ
ใช่ดูไปก่อนว่ามีอะไรมั่ง
แต่ตอนนี้ผมขอฆ่ามันให้ได้ เชี่ย
นะ
Holy shit มันมาแล้ว มันทำอะไรนี่ มันจะทำอะไรกูโอ้ยโอ้ย Shut up Shut up Shut up
เออ
Shut up Shut up No
คน อันนี้น่ารักกว่า
What the heck
ไปไปกับพ่อเขา
คือผมโดนตัวชิ้นนั่นแป๊บเดียวตุยเลย
เออ คนนี้ไปกับแม่ เออมีแคร์แบร์
โอ้โห นี่มันเป็นซีรีส์ที่ผมทำแล้วมันยากที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ดี
ผมคิดถูกหรือคิดผิดวะที่มาทำซีรีส์เนี่ย คิดผิดแน่นอนอ่ะ ผมคิดว่าคิดผิด ระวัง โอ้เชิด เชิดพูดไม่ได้ โอ้ นวด จบ ดูดีแล้วผมจะไปเอาของยังไงวะ แล้วผมจะไปเอาของยังไง ก็คือมีจะไปเอาของยังไงก่อน Oh shit. Holy shit. มึงมามึงมามึงมึงมึง ในเมื่อเราสู้ไม่ไหวใช่ไหม กูก็ต้องเหลี่ยมนิดหน่อยแล้วนะ ตานี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ผมไม่รู้ไงมันจะมันเข้ามามุดได้อะไรวะนี่ กดทำไมตั้งนั้นอยู่ดีมันกดทีเดียวหายแวบเลย เร็วเร็ว เดี๋ยวของไม่หายก่อน เชี่ยอะไรวะเนี่ยตัวเชี่ยตัวอะไรนั่นอ่ะ มันคืออะไร เอาสู้กันไปตรงนั้นนะ ตรงนั้นนะเก็บไว้ เราจะมี รีบเลยรีบก่อนของ เอาดาบมาไม่ใช่เอาขวานมา กูพร้อมย่ำกระหม่อมและ พร้อมแล้ว กูมีขวาน มีขวาน ไอ้ดอนเค กูจะไปเอาของ ของยังอยู่ไหม อยู่โอเค แล้วกู ฮะ
เออ
อะไร
อาโปทำให้
Shut up. Holy shut up. Holy shut up, dude. Oh my god. No shit.
แล้วนอนไปเอาตีนมิ่นทำไม
ฮะ
ไม่เอานอนหัวขึ้นมาดู
<laughs> หนูฝันนะตอนนั้น
อืม
แล้วจะฝัน นั่งคุยกับยายอยู่
เหรอ
อือฮึ
ไม่ได้ฟังนะก็ก่อน ไปเรียนมีแฟนยัง
ยัง
พูดภาษาเป็นเปล่า
ไม่เป็น
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทยี่สิบตังค์ประมาณ
ตอนนี้ครับผู้ชมคือตอนนี้ผมจะเอาไม้ก่อนนะ
ก็โยอยู่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
คือตอนนี้ผมขอเอาไม้ก่อนแล้วกัน ขอคุณไม้ก่อน เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน
เออพอไม่มีใครเปลี่ยนไม่คุ้มนะ
เวลาไปกลับ
โอเค
ลง
เออบอกลงมาเปลี่ยนเงินเงิน
โอเคเรียบร้อย ตอนนี้มันก็ใกล้จะจบวันแรกแล้วนะ หนึ่ง อีกหนึ่ง ปูมอีกหนึ่ง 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 คุณผู้ชมผมขอครับเตียงก่อนละกันนะ ตอนนี้ผมขอนอนก่อนละกัน นี่คืออะไร ตอนก็เราจะได้บัฟรีเจน เลือด มา เราได้บัฟรีเจนเลือด ไอ้ตัวนี้จะช่วยเราในการเอาชีวิตรอด คือตอนนี้มัน เดี๋ยวผมขอตัดต้นไม้ก่อนละกันนะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมกำลังตัดต้นไม้แล้วนะ
มันว่าแว่นแบบนั้นเลย
โอเคครับผู้ชมคือตอนนี้ผมตัดต้นไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาอีกต้นก่อน
เฮ้ยตัวร้อนนี่ว่าไปขี้ไป
เอา
ว่าตัวขี้เปล่า
ตอนนี้ครับผู้ชมคือตอนนี้ผมก็ตัดต้นไม้ไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะต้องหาทำเลดีๆหน่อยแล้วนะในการสร้างบ้านของผม ซึ่ง ผมกะว่าจะผมจะเอาบ้านเป็นใน ตรงเกาะอันนี้แล้วกันนะผู้ชม ผมทำผมจะทำการคราฟ สิ่งที่มีชื่อว่า พวกก่อนนะครับ เราจะคราฟพวกกันนะครับ พอเราคราฟพวกเสร็จแล้ว เห็นทรายด้านไหมครับ นั่นแหละ ได้เวลาขุดแล้วนะครับ เราขุดเยอะๆเลย โอเค เราขุดไปเยอะๆเลยนะขุดเยอะๆอะ ขุดขุดขุดอย่างเดียวนะครับ ขุดให้ดินมันเรียบนะครับ คือบ้านของผมมันจะอยู่สูงนิดหน่อยนะ ผู้ชมก็จะเข้าใจเองคือผมไปลงหมดอันหนึ่งชื่อว่า อะไรมา คือมันก็จะอันตรายมากๆเลย โอเคครับคือตอนนี้คือ ไป
ไม่ใช่ขอบคุณ
ก็อยู่ในขั้น
ขอบคุณ
ปรับแต่งให้มันสวยงามนะครับ เราก็จะ โอ้ยปลาหมึกเวน เกยอยากตายหรือไงฮะ หนึ่งสองเรียบร้อยสวัสดี ไอ้กำลังปรับปรุงเกาะไอ้
เร็ว
ควรไม่งั้นไอ้จะเป็นไป
ไม่ใช่มันจะตี ลืมแล้ว ไม่รู้ว่าเราตัด ไหนรู้นะ มันลืมแล้ว นี่มันพาไปกินยาให้ฟังฟัง
ยาอะไร
ไม่รู้เป็น แต่ขอบคุณ
แล้วผู้ชมคือ ผมก็จะทำก การวางเป็น แบบสูงๆนะครับ ตรงนี้เราก็จะตัด ไว้ เราจะทำการ นี่ แล้วก็ เราจะทำบ้านทั้งหมด หนึ่งสองสาม เราจะทำห้านะครับ สามสี่ ห้านะครับ เราจะทำแบบนี้เลย นี้ อันนี้หนึ่งสอง สาม สี่ห้านะครับ แล้วก็ต่อมาเลยครับ คือถ้าเกิดผู้ชมอยากได้แบบ คือบ้านนี้ผมกะว่าจะทำให้ครบครันเลย ครบครันครบทุกเครื่องครบทุกอย่าง สองสามสี่ห้าแล้วก็จะทำได้นะครับ สองสาม สี่ ห้า มันก็จะคนไปนะครับ เอาไป เลย อ่า นี่นี่แล้วก็ นี่นี่ นี่นี่ วางผิด เราก็ต้องขุดใหม่ อีกแล้วเออ โอเคนะคือไอ้ตรงนี้คือผมกะว่าจะวางเป็นทางขึ้นไว้ ล่วงมานิดนึงนะเดี๋ยวผม เพิ่มก่อนนะครับ ไม้เพิ่มก่อนนะ ตอนนี้ครับเราจะทำการตัดไม้นะครับ คุณผู้ชมวันนี้ เราจะทำการตัดไม้โอเค ตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มันไม่ค่อยดี
ไม่ใช่ไง มุ้ยไปซื้อยา
เออมันนอนอยู่นั่นนะ
ก็พูดไปอะไรไม่ค่อยดี
อ้วกแตกอ้วกแตน
ก็บอกว่าไอ้มุ้ยไปซื้อยา
มุ้ยมันก็อยู่นั่นนะ
เดี๋ยวโทรหา
สายชาร์จของน้องอยู่ไหนลูก
โน่น อยู่นั่นแหละ นั่นไงที่ดำนั่น ขาวดำนั่น
Go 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 go
ขาว ม่วง เอาเอาไปให้น้องที
อืม หนู
เออ
ครับได้ครับ
เดินให้ดีแล้วก็ปิดประตูให้ดีด้วย
มันอยู่ดึกจัดเมื่อคืนนะ
อ้าวมันอยู่ของมันเองใครไปทำ
ไม่ใช่ มันกลับไปมันก็ยังไม่ได้นอน รอกินขนม
มันทำงานได้
คนแก่ก็ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเออ
อ้าวแล้วไม่ถามเอง
เดี๋ยว
ว่าเขาไม่โทรเอง ธรรมดาเห็นโทรเองตลอด
ฮะ
น้องบอกแล้ว
มันหมดแล้ว
นี่น้องบอกแล้ว
หนามมันออกแล้ว หนามที่ไหนวะ
ไม่ใช่นี่มันสีหรอ
นอน อ๋อ นอนในตะมูก
นอนไม่ใช่นา
ยายก็นึกว่าหนาม
นอนนอนรู้เรื่องเลยนี่
เอ อ ยายนี่ไม่รู้เรื่องเลย
เออ ไม่รู้เรื่องจริง นี่ ยายไม่รู้เรื่องจริง
โอ้ย จัดการให้เรียบร้อยแล้ว โอเคกลับมากันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม คือ ขั้นต่อไปก็คือผมจะทำฟาร์มด้านบนนะครับ
ไม่รู้ เรื่องเลย แว่นตาแว่นตัวไปไว้หน้าตลอด
ซึ่งมันจะเกี่ยวกับ การที่ผมต้องใช้เหล็กนะนะ ผมต้องใช้เหล็กและน้ำ
เป็นไงมองอะไรมอง
ซึ่งเอาสองสิ่งรวมกันก็เป็นถังน้ำ
ฮะ
อะไร
มองอะไร
แล้วก็ดิน
ไม่ได้มองอะไร
ถังดินน้ำ เฮ้ย คนละอัน อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ไม่ดุร้ายนะครับ เราสามารถฆ่ามันได้โดยที่มันไม่ทำ อะไรเราเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้หนังมานะครับ แล้วได้เนื้อด้วย
เออก็บอกลูกสาวที่ว่าเอาตังค์จ่ายให้แม่เขาไปก่อน
บอกแล้ว
บอกอาจารย์นะ
เออ
เล่นว่าไง
มันโอเคแล้วโอ้ยังไม่ได้ออก
ดึก
คือเราต้องทำการขุดหินนั่นเองนะครับ
สามสี่
คือเราจะขุดหินกันดีกว่า เออ ผมลืมไปในโลกนี้มันจะมีสิ่งที่มีชื่อว่าโต๊ะปืนด้วยนะครับ ซึ่งผมครับซึ่งผมลงหมดมาทำอะไรเหรอ เดี๋ยวผู้ชมก็เข้าใจเองเพราะผมขี้เกียจอธิบายนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะ เอาไว้ใน บอกในคลิปลงหมดละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกไว้ในคลิปไอ้นี่นะผมจะบอก ไว้ในคลิปหน้าแล้วกันอะเดี๋ยวผมอธิบายให้
นี่นี่นะอย่าง
หกโมงสามสิบ ป้าถึงบอกแล้วว่าออกหกโมงครึ่ง
โอเคครับ คือมันใกล้มืดแล้ว
เออสบายสบายไม่ต้องไปอะไร
เพราะฉะนั้นโอ้ shit แล้วเกมมันแคลชไง
ไม่บอกเขาแก
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกัน